สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินสวยๆกันอีกแล้วค่ะ ที่ดินแปลงนี้ขนาด สองร้อย ตารางวาหน้ากว้าง ประมาณ ยี่สิบสอง เมตร ส่วนความลึกอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เมตรโดยประมาณค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่คลองสิบฝั่งตะวันตก มีทั้งหมด สอง แปลงค่ะ ที่ดินพร้อมมากๆเลยค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วค่ะ ถนนคอนกรีตกว้างประมาณ หก เมตรค่ะ เป็นถนนสาธารณะค่ะ ไปทางนี้ก็จะไปคลองแอนค่ะ อันนี้คือแปลงที่หนึ่งขนาด สองร้อย ตารางวา อันนี้แปลงที่สอง สองร้อย ตารางวา ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ รวมค่าภาษีค่าโอนทั้งหมดเลยค่ะ ห่างจากถนนเลียบคลองสิบถึงที่ดินประมาณ สามร้อย เมตรค่ะ ถือว่าใกล้มากๆ อยู่ห่างโรงพยาบาลหนองเสือประมาณ แปดร้อย เมตร ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ